กลับมาประเทศไทย เหตุที่ได้รับพระเมตตาเพราะตัวเอง นะครับถวายฎีกาว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำความผิดจริงสำนึกผิดแล้ว และพร้อมรับโทษตามคำพิพากษา แต่ว่าสุดท้ายมันไม่ใช่อย่างนั้น หลังจากได้พระเมตตาแล้วเนี่ย ได้ รับพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นเนี่ยโทษ8 ปีเหลือปีเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องติดคุกสักวัน แล้ววันนี้มาพูดเนี่ยครับโกงพ่อมึงสินะครับสารพัดคำมันได้ประเทศไทย คุณไปสารภาพนะครับลองไปอ่านดูเนี่ย นะครับในพระบรมราชโองการที่ถอดคำจากการยื่นถวายฎีกาของตัวเองไปนั่น นะครับบ้านเมืองนี้เล่นกันแบบนี้ได้ นะครับ คุณยื่นไปอย่างหนึ่งมาพูดอย่างหนึ่งความจริงก็ต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง ตั้งแต่เขายัดคดีให้เยอะ นะครับจนกระทั่งว่าโกงพ่อมึงสินะครับ คือทั้งหมดทั้งปวงการทุจริต มันไม่ได้เกี่ยวกับระบบการปกครองไหน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคณะยึดอำนาจ นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องว่ามาจากการเลือกตั้งไม่เกี่ยวทั้งนั้น ตราบใดที่คุณสารภาพสิ้นว่าทุจริตจริงนะครับยอมรับความผิดจริงยอมรับความผิดจริงก็คือการทุจริตจริง นะครับจะตีความเป็นอย่างอื่นได้ยังไง มันก็ไม่เกี่ยวกับระบอบการปกครองแล้ว นะครับจะอวดรวยกันมาจากไหนอย่างไรเนี่ยนั่นไม่ตรงกับที่แสดงบัญชีทรัพย์สินกันเสียด้วยซ้ำแต่ว่านี่นะครับ อวดรวยมาอย่างไรก็ต้องคดีทุจริต ประพฤติมิชอบ นะครับทุจริตต่อหน้าที่ นะครับถึงขนาดถูกยึดทรัพย์และรวมกระทั่งเนี่ยนะครับ บุคคลที่ไปทำงานให้ในบางเรื่องเนี่ยนะครับ ศาลพิพากษาให้ชดใช้เนี่ย มูลค่าเนี่ยนะครับ มากกว่าบ่อน2 แห่ง3 แห่ง4 แห่ง5 แห่งเนี่ยนะครับในรอบ30 ปีที่กำลังคิดจะทำกันเสียด้วยซ้ำแต่ว่าท้ายที่สุดถามว่าไปชดใช้กันบ้างแล้วหรือยัง ชดใช้กันครบแล้วหรือยัง แต่ละเรื่องที่กำลังจะทำเนี่ยนั้น ที่เขาประชาชนต้องคิดมายืนขวางกัน วันนี้ยังไม่ถึงจุดลงท้องถนน
ครับ
แค่ไปยื่นหนังสือ นะครับโอ้โหมันเยาะเย้ยถากถางหลอมแหลมนู่นบ้าง นะครับเอาเถอะ นะครับลองไปดูนะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นก็รู้ว่า นะครับคนไปยื่นหนังสือขนาดนี้มันเห็นแววกันอยู่แล้ว นะครับว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นอย่างไร ไอ้ส่วนที่พวกดักดานเนี่ยนะครับยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกันนั่นเนี่ย นะครับเดี๋ยวก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า แต่ผมก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ปรารถนา หรือว่าเสี้ยนจัดอยากลงท้องถนน เพราะโลกสมัยใหม่วันนี้เราก็นั่งพูดรายการตรงนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าหยุดยั้ง นะครับการกระทำความชั่วในบ้านในเมืองไม่ได้นั้น มันจะมีทางเลือกอื่นใดนอกจากท้องถนน